สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกับข้าวบ้านป้าแววอีกแล้วนะคะ ป้าแววทำเมนูนี้ค่ะ ปลานึ่งค่ะ มองไม่เห็นตัวปลาแล้วเพราะป้าแววใส่ผักลงไป ในตรงนี้จะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ป้าแววเอาตะไคร้ เอาตะไคร้ใส่ตรงพุงปลาด้วยนะคะ เอาตะไคร้ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปในพุงปลานี้นะคะ แล้วก็ป้าแววก็จะมีใบมะกรูดโปะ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 ตัวปลาไว้ตัวตัวปลาป้าแววโรยเกลือไว้นิดหน่อยนะคะ ผักป้าแววก็จะมีขึ้นช่ายต้นหอมแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ป้าแววรอรอให้น้ำก็เดือดแป๊บหนึ่งป้าแววจะนึ่งค่ะ นึ่งปลานิลกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เมนูกับข้าวบ้านป้าแวววันนี้ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีฮะจนถึง สามสิบ นาทีแล้วแต่นะแต่ป้าแววว่าป้าแววจะนึ่งสัก สามสิบ นาที เพราะว่าปลาเขาตัวโตเนาะปลานิลสดๆเลยค่ะ เหงือกแดงๆนะคะ เลือกซื้อปลาต้องซื้อเลือกซื้อที่เหงือกยังแดงๆอยู่นะคะปลานิลนึ่งนะคะ วันนี้เมนูกับข้าวบ้านป้าแววปลานิลนึ่งผักเยอะๆป้าแววใส่ขึ้นช่ายผักกาดขาวแล้วก็ต้นหอมค่ะ ในนี้จะมีผักกาดขาวจะอยู่ใต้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 ของตัวปลาค่ะนะคะ เดี๋ยวพอเขาสุกก็ยุบลงแล้วค่ะ ผักสุกสุกแล้วก็ยุบตัวป้าแววใส่ซึ้งนึ่งนะคะ ใส่ซึ้งนึ่ง รอสามสิบนาทีก็รับประทานได้แล้วค่ะ วันนี้ป้าแววทำเมนูปลานิลนึ่งค่ะป้าแววทำเมนูปลานิลนึ่งนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดป้าแววเคยลงคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาติดตามกับข้าวบ้านป้าแววป้าแววมาเป็นแนวทางให้หาของรับประทานนะคะทำง่ายๆค่ะป้าแววก็ซื้อปลามาจากตลาดเขาทำมาให้แล้วค่ะ แต่ว่าป้าแววมาทำซ้ำนะฮะมาล้างทำความสะอาดมาตัดครีบนะคะ แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ไปลงในตัวปลาฮะตรงพุงที่เขาผ่าเอาเอาไส้มันออกนะฮะป้าแววจะยัดตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็รองด้วยผักกาดขาวตะไคร้อีกหนึ่งอีกหนึ่งหัว แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ข้างบนป้าแววโปะขึ้นช่ายกับต้นหอมนะคะ พอปลาสุกป้าแววทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ติดตามชมกับข้าวบ้านป้าแววขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแววเป็นกำลังใจให้ป้าแววทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ